สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับสำหรับเวลาตอนนี้ก็คือ 5:40 นะครับ วันนี้เราจะไปสำรวจเส้นทางจักรยานในอำเภอโชคชัยกันนะครับ ว่าเส้นทางจักรยานจะ มีที่ไหนนะครับ ที่จะน่าปั่นจักรยานในอำเภอโชคชัยบ้างครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวามือนะครับ ไปเส้นโรงพยาบาลเก่า เราเลี้ยวซ้าย ไปอบต.พระพลา ครับตรงนี้เราก็มาถึงตรงสี่แยกนะครับ สี่แยกนี้เราเคยถ้า เราเลี้ยว ซ้ายมือก็จะไป วัดปางน้อยถ้าตรงไปก็จะไปอบต.พระพลาแต่วันนี้ เราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปบ้านกุดสวาย เพื่อที่จะ ลองเช็คระยะทาง ปั่นจักรยานแถวบ้านกุดสวายบ้าง อันนี้ก็จะเลี้ยวไปทางบ้านกุดสวาย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะไปถนนเส้น หลังวัดพระพลา ผ่านบึง ของวัดพระพลานะครับเส้นนี้สวยงามมีต้นไม้สองข้างทาง สองข้างทางก็จะเป็นบึงซ้ายกับขวาแล้วก็มีต้นไม้อยู่ริมถนน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เพื่อจะได้ไม่ทับเส้นทางเดิม เลี้ยวขวาผ่านวัดพระพลา ก็ถึงวัดพระพลาแล้วนะครับอยู่ทางด้านขวามือ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเส้นถนน ผ่านหน้า อบต.พระพลา เลี้ยวซ้ายครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เพื่อที่จะไป ทางเส้นเหมือง เลี้ยวขวาครับ ทุ่งนา สองข้างทางสวยงามครับ ช่วงนี้มีน้ำมาแล้วก็ปล่อยน้ำมาทำนา ชาวนาก็สูบน้ำเข้าทำนา เราก็จะได้เห็นบรรยากาศของ ทุ่งนา เขียวขจี ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นตำบลท่าลาดขาว เลี้ยวขวาจะไปปักธงชัย เลี้ยวซ้ายจะไปโชคชัย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายไป อำเภอโชคชัยถูกแล้ว ถึงสี่แยกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตรงไป บ้านกระโทก แต่ว่าเราก็ จะเลี้ยวเข้า บ้านสวนยุพรัตน์ ก่อน พอสี่แยกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไป สี่แยกป่าป่า ไปเดี๋ยวเราจะตรงไป ออกเส้นไปทางบ้านกระโทก ไปเลย ว้าวถนนใหม่ ปึ๊บ บ้านสวนยุพรัตน์ เส้นทางก็ยังเป็นถนนลูกรัง ยังไม่มีใครมาพัฒนา เดี๋ยวไปดูบ้านกันสักหน่อย โอ้ ดูจากภายนอกก็สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีครับ อันนี้คือบ้านสวนยุพรัตน์ เจ้าแดงเจ้าแดงต้อนรับแล้ว โอ้ กุญแจฝั่งนี้ไม่มีครับต้องไปเข้าอีกฝั่งหนึ่ง เอาเป็นว่าเราดูแค่ข้างนอกก็พอเนาะ อันนี้เป็นบ้านสวนยุพรัตน์นะครับ เป็นบ้านของเราเอง ก็มาดูจากภายนอกรอบ ลุงเขาทำความสะอาดเรียบร้อยดีครับ บรรยากาศทุ่งนาก็อย่างนี้ครับเย็นสบายตอนเย็นๆเนี่ย แดงไปกลับก่อน ครับ หลังจากที่เราไป สำรวจบ้านสวนมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะออก เส้นทางเดิมครับ แต่ว่าขาออกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวา เข้าเส้นวัดในนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าตำบลกระโทก มันเป็นถนนเลาะ เหมือง นี่ครับถนนเลาะเหมือง ด้านใน น้ำไหลแรงดีนะนี่ ใสด้วย ครับอันนี้ก็จะเป็นถนนเส้นที่ผ่านวัดใน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เขาทำเทียนกันสักนิดหนึ่งที่วัดใน วัด ศรีพุทธาราม วัดศรีพุทธาราม นี่ครับเขากำลังจะซ้อมกรรมกันอยู่ครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเที่ยวชมการทำเทียนนะครับ ที่วัดในหรือวัดศรีพุทธารามนะครับ ตอนนี้ทำยังไม่แล้วเสร็จนะ
อ่า
ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ผมทำงานอยู่ เทศบาลนครนครราชสีมาครับ
โอ้แล้วทำไมได้มาทำเทียนที่นี่อะครับ
อ่า
บ้านอยู่ติดวัดครับ
บ้านอยู่ที่นี่
บ้านอยู่ติดวัด
บ้านติดวัด ได้มาทำที่นี่
<laughs> แสดงว่ามีความสามารถด้านศิลปะ
ครับก็ ผมไม่ได้มีความสามารถด้านช่างแต่ว่ามีความสามารถไม่ใช่ครับไม่สามารถเป็นผู้ประสานงาน
เป็นผู้ประสานงาน
อ๋อเป็นผู้ประสาน
เป็นผู้ประสาน
ของวัด
งานของวัด
งานเป็นผู้บรรยายนะครับแล้วก็ศึกษาจากช่างว่า
อ๋อ อืม
ไอ้ตัวนี้คืออะไรอะไรอย่างนี้นะครับ
เล่าให้ฟังคร่าวๆตามนี้กันเลยค่ะเอาเล่าคร่าวๆจำได้
อ๋อ อืม
จำได้หมดเลย
เอาจำได้หมดเลยค่ะ
โอเคครับตอนนี้ก็ได้ข้อมูลนะครับจากผู้ประสานงานนะครับคุณชื่ออะไรนะ
เป็นคนเขียน
นายชูชีพเกณฑ์กระโทก
นายชูชีพเกณฑ์กระโทก
เกณฑ์กระ
เกณฑ์
เกณฑ์
โทก
กระโทกครับครับ
กระโทกนะครับ ก็เป็นผู้ประสานงานในการทำเทียน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พรรษาของวัดในหรือวัดศรีพุทธารามนะครับโอเคครับ
ของวัดใน ศรีพุทธารามตำบลกระโทกอำเภอเชย
เล่า
ไหนลองเล่ารายละเอียดของการ
ทีละขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ
เราขั้นตอน
องค์แรกเลย
ทำดูครับ
เอา พอคร่าวๆนะครับ
องค์แรก
คร่าวๆแล้วกันครับ
นี่เลย
ด้านหน้าสุดครับด้าน
คร่าวๆ
ด้านหน้า
หน้าสุดเป็น <coughs> เป็นพญาครุฑ
โอเค
ด้านหน้าสุดเป็นพญาครุฑด้านบนนะครับเป็นพญาครุฑแต่เศียรหรือศีรษะเป็นคชปักษา
คดอะไรนะฮะ
เป็น คชปักษาเป็นช้างในป่าหิมพานต์
คชผักษา อ๋อครับ
นะครับ ส่วนด้านข้างทั้งสองข้างก็มีกินรีนะครับกินรีลายล้อมมีพญานาคลายล้อมด้านข้างทั้งสองข้าง
อืม อืม
ด้านบนด้านหน้า
ครับ
สื่อความหมายเกี่ยวกับบุคลากรสำคัญขององค์กรสงฆ์ของ
อ๋อทางนี้เลยครับโอเค
อำเภอโชคชัย ของจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
อันได้แก่หลวงพ่อพระครูสิริพุทธิคุณหรือหลวงพ่อจันทร์
อ๋อ หลวงพ่อจันทร์
สันตจิตโตอดีตเจ้าวาดวัดศรีพุทธารามในขณะที่หลวงพ่อมีชีวิตอยู่ยังไม่มรณภาพหลวงพ่อมีคุณาคุณกับศิษยานุศิษย์ชาวอำเภอโชคชัยมากมายนะครับศิษย์ลูกศิษย์จะมาขอความกรุณาหลวงพ่อมากมายหลวงพ่อ มีใจเมตตากับศิษยานุศิษย์มากมาย
ครับ
นะครับส่วนเนื้อหาสาระของขบวนเทียนพรรษานะครับขบวนเทียนพรรษาของวัดใน เนื้อหาสาระเกี่ยวกับบทสวดพระชัยมงคลคาถา
อืม
ชัยมงคลคาถาก็คือบทสวดถวายพรพระหรือบทสวดพาหุงนะครับด้านขวาของเทียนพรรษาครับ
อืมพาหุง อืม
ด้านขวาของเทียนพรรษาวัดใน ช่าง
อืม
แต่งเติมเสริมเพิ่ม
อืม
ให้เทียนพรรษามีมนต์ขลังมีเอกลักษณ์แกะสลักด้านขวาเกี่ยวกล่าวถึงบทสวดชัยมงคล
อืม อืม
คาถาบทที่5ว่า
อ่า
นางจินจมานวิกา
ครับ
หรือนางจินจาเป็นผู้หญิงที่มี สรีระร่างกายสาวสวยนะครับนางพยายามเข้าออกวัดเชตวันมหาวิหาร
อ๋อ
ตลอดเวลาแต่นางไม่ได้นับถือศาสนาพุทธครับ
อืม อืม อ้าวแล้วครับ
นางนับถือลัทธิเยรถี นางต้องการที่จะกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้านางนำผ้า
อืม อ๋อ
ม้วนเป็นก้อน
อืม
พันกับร่างกายของนางแล้วก็เดินทางเข้าสู่วัดเชตวันมหาวิหาร
อ๋อ
นางได้ไปพูดกับสาธารณชนว่า นางได้ตั้งครรภ์กับพระพุทธเจ้า
อื
ได้ท้องพระพุทธเจ้า
ม
พระพุทธเจ้าและสาวกและอุบาสกอุบาสิกาก็ทรงเพิกเฉยไม่สนใจกับคำพูดของนางหลังจากนั้นนางเดินออกจากวัดพระเชตวันมหาวิหารเพียง3
อืม อ๋อ
ก้าวนางก็ถูกพระแม่ธรณีสูบ และบันทึกไว้ในบทสวดชัยมงคลคาถาว่า
อืม
กัตตวานกัตตมุทรังอามุทพนิยากินจายทุกทวจนังชยมกายมัชเชตันเตจะโสทวิธินาชิตวามุนิน
อืม อืม มุนินโทตันเต
ส่วนด้านบน ด้านท้าย
ด้านบนด้านท้ายส่วนนี้นะ
คณะกรรมการของวัดศรีพุทธารามทีมช่างนำเสนอตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ไม่นาน พระองค์ทรงประทับที่ต้นนิโครธ7
อืม
วันหลังจากนั้นมาประทับที่ต้นจิก7 วัน
อืม ต้นจิกเตรียมจิก
7 วัน ในขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่มีทั้งฝนมีทั้งลมโปรยปลายมาทั้งวัน
อ๋อครับ
มีนาคพญานาคตนหนึ่งนามว่ามุจรินโผล่ขึ้นมาจากสระโผล่มาจากมาแผ่พังพานปกป้องคุ้มภัยไม่ให้
อืม อื ม
สายฝนและ ลมต้องพระวรกายของพระพุทธเจ้าได้
อืม อ๋อตามนี้นะครับอืม ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณ
ชูชีพ
ชูชีพนะครับที่ให้ข้อมูลในการทำเทียนของวัดในหรือวัดศรีพุทธารามนะครับ
เกณฑ์กระโทก ครับ
ก็เดี๋ยววันที่ 31 นะครับ ก็จะประกวดกัน
ครับ
ก็คิดว่าทางวัดเนี่ยก็คงจะ ได้รางวัลกันมาบ้างแหละนะครับ เพราะว่าเราทำด้วยความตั้งใจ
ความตั้งใจ
เต็มที่นะครับ
ความตั้งใจของ
อันนี้ทำมากี่เดือนแล้วครับ
2 เดือนครับ
2 เดือนแล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณชูชีพนะครับที่ให้ข้อมูลในการทำเทียนของวัดในหรือวัดศรีพุทธารามอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกันครับ